สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางของหลานนะคะ มาดูนะคะคำเตือนของทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ แล้วก็ตอนเย็นนะคะ วันนี้ตอนเย็นนะคะ เราจะลงชุดสรุปช้าหน่อยนะคะ อาจเป็นทุ่มกว่าสองทุ่มอะไรก็ว่ากันไปนะคะ แต่ลงให้แน่นอนนะคะ คืนนี้นะคะ เพราะว่า เอฟ ซี จะได้เอาไปเก็งกันเนาะ ผิดถูกยังไงก็พินิจพิจารณากันดูนะคะ โดยเฉพาะหลักร้อยนะคะ เอฟ ซี ก็รอดูนะคะ ว่าจะได้ตัวไหนอะลองเอาไปเทียบชนกับสูตร เอฟ ซี ดูนะคะ น่าเสียดายนะคะ ที่งวดก่อนนะคะ แอดตัด ตัดไม่ได้เนาะโอ้แต่ว่าหนึ่งมันถือว่ามาแรงนะคะ งวดก่อนนี่หลักร้อยน่าเสียดาย เพราะว่าสูตรเรามันก็ชนเข้าอยู่นะคะ แต่ว่าตัวชนมันไม่มันตัดหนึ่งไม่ได้นะคะ อันนี้เป็นแนวทางสูตรหลานนะคะ แนวทางสูตรหลานเด้อค่ะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอไปเนาะฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ ทุกคนอ่ะ มาลุ้นกันนะคะ มาดูกันนะคะ จะเป็นตัวไหนนะคะ สูตรเจ้าแม่นะคะ สายรูดนะคะ สายรูดนะคะ โอ้สิบเอ็ดงวดติดนะคะ ถือว่าทำถึงนะคะ ได้น้อยแต่ก็ได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เจาะไม่ได้เลยนะคะ เลขกระโดดเลขสลับเลขไปมั่วเลขตามตูดหมดเลยนะคะ ก็ทำเต็มที่นะคะ สู่ความสามารถ น่าเสียดายเนาะที่นางไม่ได้เจาะสามศูนย์นะคะ เจาะสามศูนย์ไม่ได้ค่ะ ต้องวินเอานะคะ เราถึงมีตัววินให้นะคะ มีแต่เฉียดมีแต่ซุยนะคะ มีสามแปดศูนย์มาอ่า สามศูนย์นะคะ มีแต่ละวันข้างเคียงเนาะหนึ่งสามศูนย์นะคะ โอ้ยถ้าเป็นหนึ่งศูนย์มาข้างหลังก็คงได้เฮกันกว่านี้เนาะทุกคนเนาะ โอ้เราดูนางเจาะสามตัวนะคะแปดหนึ่งสามนะคะหนึ่งศูนย์แปดนะคะ นางวางหลักร้อยตำแหน่งแปดหนึ่งนะคะหลักร้อยนางกับเข่าบาทนี่โอ้ แตกนะคะ วินนางแตกสามตัวกอดกันอยู่เลยนะคะสามหนึ่งศูนย์นั่นโอ้ยงามคักค่ะ สวยออกอันหวยออกแล้วสวยทุกตัวนะคะ ตอนหวยไม่ออกนี่โอ้ยตัวใดก็เห็นงามหมดเนาะค่ะทุกพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูนะคะ สูตรล้านนะคะ จะเข้าไหมนะคะ ขอให้เดินต่อนะคะ ขอให้เดินต่อนะคะ ความหวังหมู่บ้านนะคะ ความหวังหมู่บ้าน เอฟ ซี ว่าเอ้ารอดูนะคะ งวดนี้จะเป็นยังไงเนาะพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูส้นเนื้อแอดบ่เนาะว่าติ โอ้ย สิบเอ็ดงวดแล้วนะคะ ที่ตัวเด่นนางนะคะ เข้านะคะ ตัวเด่นเด้อตัวเด่นค่ะ โอ้ ใช้จริงค่ะอันนี้ใช้งานจริงเลยนะคะ ไม่มีย้อนหลังนะคะ เพราะว่าเราทำมาเรื่อยๆนะคะทำมาเรื่อยๆยังเหนียวอยู่นะคะ ขอให้เหนียวต่อไปนะคะ ขอให้เหนียวต่อไป เพราะว่า วัน วันพุธนี้อันตรายค่ะ ถือว่าอันตรายมากๆเลยนะคะ ไปชนกับรัฐบาลไทยนะคะ แอดกลัวไปรัฐบาลไทยมากกว่านะคะ รัฐบาลไทยไว้เป็นตาย้านค่ะ นางยิ่งชอบเอาสูตรฮานอยเอ่อสูตรลาวพัฒนาหลานไปออกนะคะ นี่เนาะ เอามาดูกันนะคะ ทุกคนมาดูกันเนาะให้ดูเด่นล่างก่อนนะคะ งวดก่อนเด่นล่างก็ขึ้นบนนะคะ เด่นบนก็ลงล่างนะคะ เออบันเทิงละค่ะทีนี้นะคะ คนเฮ็ดสูตรก็เมาเลยค่ะบาดนี้ โอ้ยากจริงๆนะคะ ช่วงนี้นะคะลาวพัฒนานะคะ โหดมากเลยนะคะ โหดรัสเซียเลยนะคะ ทุกคนโอ้ตายแล้ว ไปกันบ่ได้เลยโอ้บ่เคยหลุดสามงวดติดปานนี้เด้อค่ะ สามตัวก็ สามตัวสูตรสามตัวมันเข้านะคะ แต่ว่าเราเจาะไม่ได้นะคะ เข้าโตดไปเนาะน่าเสียดายสองคู่เลยนะคะ จับบ่ได้ค่ะ ตัวเด่นตัวเด่นหลุดหมดเลยนะคะ ตัวเด่นบนนะคะ หรือว่าตัวเด่นมันจะตามตูดเนาะนะคะ เอามาดูล่างหลานนะคะ ล่างหลานให้ไปที่เจ็ดศูนย์สามหกค่ะงวดนี้นะคะเจ็ดศูนย์สามหกเอาคือมิตรเจ็ดบาท เจ็ดศูนย์สามหกอย่าตามตูดเขาเด้อ อ่าลองพินิจพิจารณากันดูนะคะ อันนี้เด่นล่างนะคะ เด่นล่างของหลานนะคะเจ็ดศูนย์สามหกนะคะ เด่นบนก็หลุดยับเยินเลยนะคะ งวดนี้จะเป็นยังไงต่อนะคะ สู้ๆเมื่อยคือกัน ปวดหัวเลยค่ะลาวพัฒนานะคะนี่ว่าแต่อันลาวพัฒนาเราเลขกระโดดค่ะจ้ะ หรือว่าจะใกล้รัฐบาลไทยออกบ่เนาะนี่นะคะ ของวันที่สิบหกนะคะ ให้ไปที่ห้าหนึ่งแปดสี่นะคะห้าหนึ่งแปดสี่อ้าวพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูนะคะ เด่นบนหลานนะคะ ตัวนี้เด่นบนหลาน เดี๋ยวแอดทยอยทำแนวทางลงให้เลยนะคะ ลังเลใจกันเออมาช่วยกันหาตัวตัดนะคะ หลักร้อยนะคะ ช่วยกันหาตัวตัดเด้อนะคะ หลายๆท่านนะคะ ตัดแม่นนะคะ ตัดแม่นอ่ะลองดูเด้อค่ะ ตัดแม่นนะคะ ชนกันกับแอดแล้วเพิ่นก็เอาตัวเอาตัวเด่นเพิ่นเนาะมาชนกันกับแอดนะคะ แล้วก็ชนกันอยู่ที่ตัวไหนนะคะ เอฟ ซี ก็ลองดูเด้อค่ะ หลายท่านเลยนะคะ ที่ตัวชนแล้ว จึ้งนะคะ ปังนะคะ ชนกันแล้วเลิศเนาะ อ่ะรอมาตัดค่ะ รอมาตัดหลักร้อยคืนนี้นะคะ ชุดเต็มอ่ะมันเดินดีค่ะ เข้าดีเลยนะคะ แล้วก็กอดคอกันมาดีเลยนะคะหวยเอาอัน เอาหลักร้อยนี่นะ ไปวิ่งสิได้เงินเนาะบนล่างเนาะ เนี่ยมันสิได้เงินอ่ะลองดูเด้อทุกคนเด้อเด่นบนนะคะห้าหนึ่งแปดศูนย์นะคะเอ้ยห้าหนึ่งแปดสี่ค่ะอ่ะมาดูกันเลยนะคะ ตัวเจาะของหลานนะคะ ตัวเจาะของหลานเนาะโอ้ยบิดเดียว นี่ก็เก็บสถิติให้นะคะ มาดูนะคะงวดประจำวันพุธนะคะ ประจำวันพุธเขียนวันที่อย่างวันที่สิบหกนะคะ เดือนเจ็ดปีหกแปดนะคะ ไปกับบนล่างนะคะ พินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูนะคะ จะมาอีกไหมนะคะ จะเข้าไหมโอ้คืองามแต่สวยงามพระรามแปดนะคะ ขอให้อยู่ที่ลาวพัฒนานะคะ อย่าไปรัฐบาลไทยนะคะ ทุกคนนะคะ สูตรล้านงวดวันพุธนะคะที่สิบหก เด่นหนึ่งสี่ค่ะ ทุกคนเด่นหนึ่งสี่นะคะหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งศูนย์หนึ่งสามนะคะสี่เจ็ดสี่หกสี่ศูนย์สี่สามนะคะ ยังวนอยู่แถวนี้นะคะ ยังวนอยู่แถวหนึ่งศูนย์นะคะหนึ่งศูนย์หนึ่งสามสี่ศูนย์สี่สามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ไม่มีสามศูนย์อีกแล้วนะคะ อ่ะมาดูสามตัวบนนะคะหนึ่งสี่เนาะนี่เนาะเอาใหม่นะคะหนึ่งสี่นะคะหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งศูนย์หนึ่งสามนะคะแล้วก็หนึ่งสี่สี่เจ็ดสี่หกสี่ศูนย์สี่สามแล้วก็สี่หนึ่งนะคะชุดสามตัวบนนะคะให้ไปที่สามสี่หนึ่งเอ้ยเจ็ดสี่หนึ่งนะคะหกสี่หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งแล้วก็สามหนึ่งสี่นะคะ เจ็ดสี่หนึ่งหกสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่แล้วก็สามหนึ่งสี่ค่ะอ่าพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะหนึ่งสี่นะคะโอ้หนึ่งมาน้อยมากเลยนะคะหนึ่งอ่อนกำลังมากเอาพินิจพิจารณาดู วินนะคะทุกคนวินนะคะ หนึ่งศูนย์เจ็ดสี่สามหกค่ะหนึ่งศูนย์เจ็ดสี่สามหกนะคะชุดสี่ตัวนางให้นะคะหนึ่งสี่สามหกนะคะชุดเด่นนะคะชุดเด่นสูตรใหม่นะคะให้ไปศูนย์สามนะคะประกบเจ็ดแปดสี่หนึ่งนะคะตอนนี้ตัวชนนะคะตัวชนเอ่อ ตัวชนเอ่อตัววินนะคะตัวชนตัววินนะคะหนึ่งศูนย์เจ็ดสี่สามนะคะชนห้าตัวนะคะหนึ่งศูนย์เจ็ดสี่สามซึ่งนะคะ ท่านที่ชอบก็จัดไปเลยนะคะนางใช้ชุดสูตรในตัวนี้ค่ะตัวนี้เป็นหลักเลยนะคะเราใช้ตัวนี้เป็นหลักเลยนะคะที่มีตัวเจาะตัวอะไรเนี่ยพวกนี้นะคะอันนี้ก็เป็นสูตรใหม่ที่รอขึ้นนะคะแต่ก็เริ่มถ้าถ้ามันหลุดเยอะๆนะคะก็คงจะ ต้องทิ้งสูตรนี้นะคะถ้ามันหลุดเยอะๆนะคะต้องรอดูก่อนนะคะทุกคนเพื่อที่เราจะได้ปรับสูตรใหม่นะคะแล้วก็มีสูตรใหม่มาอ่ะลองดูนะคะลองดูก่อนนะคะถ้างวดนี้นางหลุดอีกก็คงจะได้ปรับสูตรใหม่หรือเปล่านะคะคงต้องถอยออกนะคะสูตรใหม่นะคะ อันนี้เป็นสูตรเก่านะคะที่ใช้อยู่ตอนนี้คือสูตรเก่านะคะสูตรใหม่นี่เราสำรองไว้นะคะสำรองจ่ายไว้นะคะเผื่อว่าเวลาสูตรมันหลุดติดติดกันนะคะจะได้แบบว่าไม่ปุบปับนะคะจะได้เห็นสถิติตัวสูตรใหม่นี่มันเดินเนาะทุกคนเนาะ เอานี่นะคะวินนะคะหนึ่งศูนย์เจ็ดนะคะสี่สามหกอ๋อหนึ่งสี่สามหกนะคะอันนี้ชุดสี่ตัวนะคะสูตรใหม่ล้านนะคะสิบสามงวดนะคะหลุดสามงวดค่ะทุกคน เด่นงวดนี้ให้ไปที่ศูนย์สามนะคะประกบเจ็ดแปดสี่หนึ่งนะคะ เอ่อวินนะคะเจ็ดแปดสี่สามศูนย์หนึ่งนะคะเอามาดูสถิตินะคะมีสถิติไหมมีค่ะเอจะชอบเก็บสถิตินะคะ สถิติ ของหลานนะคะ หายใจบ่ออก หายใจบ่ทั่วท้องเด้สงสัยสิได้เงินบ่ เอาอยู่ใส่เนาะสถิติบาทนี่อุตส่าห์แปะอันนั้นไว้แล้วนะคะ อุตส่าห์แปะไอ้นี่สีอันนี้ไว้แล้วนะคะเวลาเปิดมันจะได้ง่ายๆมันบ่ มันก็หลุดอีกแล้วค่ะหลุดหายอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวแปะไว้ใหม่ก่อน อ่านี่นะคะทุกคน นี่ค่ะสถิติสูตรล้านนะคะ สถิตินะคะ ตัวตอนนี้สายรูดค่ะ สายรูดที่ปังนะคะ ทุกคนเพราะว่าเจาะยากเหลือเกินนะคะลาวพัฒนานะคะ โอ้ขนาดแอดอ่ะนี่นะคะ ชุดพวกนี้นะคะ ชุดบนเป็นบนล่างเป็นล่างก็เข้านะคะ เมื่อคืนนี้แต่ว่าตัดไม่ได้ค่ะ น่าเสียดายนะคะ ตัดไม่ได้เน้นไม่ได้เลยนะคะหวยตามตูดเอาบัวเป็นงวดหนามันสีมาโตเน้นแอดงวดก่อนนี่บ่เนาะเนาะนี่นะคะงวดนี้นางให้ไปที่หนึ่งสี่นะคะ เป็นงวดที่สิบสองแล้ว อันนี้เขียนให้ดูนะคะ ว่าสถิตินะคะ มันเดินมาสิบอีกสิบเอ็ดงวดแล้วนะคะสิบเอ็ดงวดนี้ใช้งานจริงนะคะ สายรูดนะคะสำหรับสายรูดนะคะ ตัวนี้ให้ไปที่หนึ่งนะคะหนึ่งหนึ่งสามศูนย์เก้าหนึ่งนะคะ มาดูตัวนี้ก็ให้หนึ่งสี่นะคะหนึ่งสี่วินหนึ่งศูนย์เจ็ดสี่สามหกนะคะ ชุด ชุดนี้แหละค่ะ อันนี้เป็นสูตรเก่านะคะ สูตรเก่าที่เดินดีตอนนี้นะคะ สถิติสายรูดนะคะป้าสิบสองงวดสิบสองงวดนะคะ นางเริ่มมาเหมือนช่วงก่อนแล้วนะคะ ช่วงก่อนหน้านั้นที่เข้าโอ้เข้าเยอะแบบนี้แหละค่ะทุกคน อันนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ เป็นสูตรใหม่ที่ทำสำรองนะคะ แต่ว่าก็เริ่มตายหน่อยแล้วนะคะ เริ่มหลุดแล้วนะคะ แต่ถ้าหลุดเยอะๆก็คงต้องปล่อยมือจากนางนะคะ ปล่อยมือจากสูตรใหม่ งวดนี้ให้ไปที่ศูนย์สามนะคะ รู้สึกว่าศูนย์นี้จะอยู่ที่ศูนย์นะคะศูนย์สามนะคะศูนย์สามวินนะคะแปดสี่เจ็ดสามศูนย์หนึ่งนะคะแปดสี่เจ็ดสามศูนย์หนึ่งโอ้ยบ่มีผู้ใดตัวเด่นส้นข่อยเลยเอ้าข่อยส้นอาจารย์ปัญญาแล้วเฮ้ยเม็ดเดียว เอานี่นะคะ แคปเลยนะคะ เป็นสถิติของหลานก็ลองวินเอานะคะ วินเอาจับเอาจับดูเด้อจะสายรูดก็ดีสายวินก็ดีสายเจาะก็ดีนะคะ ขอให้มา มาตัวเจาะมาตัวเน้นนะคะ จะได้เฮงเฮงหมานหมานปังปังกันนะคะ ใครชอบสูตรไหนก็พินิจพิจารณาแล้วก็จัดไปค่ะวิเคราะห์กันดูนะคะ โอ้ยมาสุดๆเลยแม่โอ้เข้ายากจังค่ะช่วงนี้นะคะ กินยากนะคะ กินยากจริงๆค่ะทุกคนนะคะ ดีใจด้วยเด้อกับทุกท่านที่มานะคะ โอ้ผู้ลางคนว่าข่อยแตกสามตัวแอดโอ้สุดยอดข่อยเก่งค่ะ โอ้ยหาจับจังได๋คือจับเก่งเถอะค่ะสุดยอดเลย โอ้ยแอดตัวเด่นหลุดใครมีเด่นนะคะ ใครมีเด่นบนเจ๋งๆนะเอาไปจับชุดสามตัวได้เลยเอาไปตัดเอานะคะโอ้เลิศอยู่ด้วยนะจับแค่ชุดเน้นเอ่อชุดเน้นที่เน้นหลักร้อยให้เนี่ยสองก็เน้นให้สามตัวอย่างเงี้ยสามล็อกนั้นนะมีสิทธิ์ลุ้นนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับทุกแนวทางที่ทางช่องนำเสนอไปนะคะ สวัสดีค่ะหมานหมานเฮงเฮงปังปังจ้า